สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ สะพานก็ข้ามไป วัดเต่างอยนะคะเนี่ยค่ะ
โค้กค่ะโค้ก
ก็มีสะพานแล้วก็มีน้ำพุงนะคะเนี่ย น้ำพุงร้านอาหารนี่ก็
เราไปเฮ็ด น้ำแข็งอยู่
ครัว
เราไปอ่าน
นะคะ ครัวริม
ไม่พ้นหอม
ลืมพุงริมพุง
ริมพุงนะคะ
เอาแก้วมาค่ะ
ก็ครัวริมพุงนะคะก็ครั้งแรกเลยนะคะ
อยากไปล้างมือพอดี
ป้าคำใสมานะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ
มาค่ะเอาแก้วมาค่ะ หรือไม่ก็ใส่แก้วเลยจัดเลยทางโน้น
นี่ทางนี้ที่นั่งว่าง
แม่แม่ใส่เลยจัดเลย
นี่ค่ะ
โรจลิน
ไม่อยู่ฝั่งโน้นแล้ว ไม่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 อยู่ตรงนี้ดีกว่า
นี่
อยู่หัวโต๊ะจ้า
เออหัวโต๊ะจ่ายเนาะ
นี่ค่ะ
ก็โอ้ยเย็นสบายสบายค่ะโอ้ย
ขอบคุณค่ะที่ให้เกียรตินะคะ
ไปไหมไปเสียย่ามันช่วยกันไหม
ให้เกียรติเนาะ
นานๆนะคะ ถึงจะได้เกียรตินี้
ไปไหมไปเล่นไล่ค่อยไหมตอนบ่าย ไปเล่น
อ้าวนี่นะคะ เขาบอกว่า
ไป
โอ้โห
อยู่หัวโต๊ะได้จ่ายนะคะ
ตรงนั้นน่ะ
ชวนชวนทัพภูไปถ่ายด้วย
โอ้เอฟ ซี อย่าลืมนะ
ช่วง
ก็
คะซื้อปลาส้มมาด้วยนะคะ
บ่าย
มากินข้าวกันสนุกเฮฮานะคะ
เรียกจะไม่
โอ้
เขาชวนไปไล่ไปไหม
โอ้ยคิดถึงแม่บ่าหอมอยู่ตรงโน้นนะคะ
เสียย่ามัน แม่ละทำก็ไปเล่น
อ่าสวัสดีนะคะ
เย็นมากเลยแม่ข้าวปูข้าวตรงไหนลูก
นี่นี่ไง
เออ เอาตัวเล็ก
มีแมงกะบี้
อ๋อฮะ
เออแล้วแม่ก็มีก็นั่นไง
ไม่เป็นไรโต๊ะน้องก็ได้ไม่เป็นไร
ใครยังไม่ได้น้ำมา
หรือเข้าขยับเข้ากันเออ เข้ามาเนาะ
ข้าวเที่ยงเขาเรียกห้วยอะไรนะเนี่ย
มาค่ะมา
ฮะห้วยอะไร มามาครับผม
มาไม่รู้ห้วยบางทราย
ไม่ใช่ห้วยอะไรนะน้ำอะไรนะ
ห้วยพุง
ฮะ
ห้วยพุง
โอ้ห้วยพุงบอกอ๋ออยู่อันนี้เขาเรียกว่าห้วยพุงบอกแม่นบอก
ห้วยพุง น้ำพุง
นี่นะคะห้วยพุงนะคะนี่ค่ะ
มามามา
อันนี้น้ำพุงเนาะอ๋อนี่ค่ะน้ำพุงนะคะ
น้ำปลาเหรอห้วยน้ำพุง นายค่อยคอซะกระเป๋าเจ้าน่ะ
อ่านี่ค่ะ โอ้กระเป๋านี่ ใช่
เหรอยังว่าอยู่ สีส้มไปแล้ว
นั่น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 เงิน
สงสัยจะเปิดตัวครั้งแรกมั้งเนาะ
เงินล้าน เงินล้านเงินแสนนะคะ
โอ้ ดูราคาดูราคา ให้ดูราคา
เพิ่งเพิ่งสองนาทีนะคะ
ไม่กินที่แมวเปล่า
ก็ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไงโอ้โห
มันแพงเกินเนาะ
เอา
อ่า
ไหนขอดูหน่อยนี่ขอดูหน่อยนี่
อันนี้นะคะ
กี่พัน กี่พันเหรอ
เอ่อโต๊ะนี้อายุรวมกันกี่ร้อยปีครับ
ยังไม่ทราบค่ะ
วัยรุ่น
สองร้อย
ก็ขยับเข้ามาอีกค่ะ
ฮะฮะ
เกินเกิน
อ่า อ๋อแล้วใครนั่งตรงนี้ล่ะ
เกิน
ก็แฟนเจ้านั่งตรงไหน
มีใครมาบ้าง
แฟนเจ้าตรงนั้นละบอก
อ่าว่าไง
ร้อย สามร้อย
อ่าว่าไง
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ฮะสี่ร้อย
โต๊ะสี่ร้อยปี
เดี๋ยวสี่สี่สี่ร้อยเท่าไหร่จะตีจะตีเป็นเลขจะตีเป็นเลขเดี๋ยวไปซื้อสลากกัน
นี่ห้าสิบ
ฮะ
เจ็ดโต๊ะโต๊ะนี้ประมาณห้าร้อย
อ๋อ
สี่สองเก้า ร้อยกว่าร้อยสิบกว่าประมาณห้าร้อยปี
โอ้สมัยไหน เอฟ ซี นะฮะเอ่อราชการ
โต๊ะนู่นสงสัยพันปี
สมัยกรุงศรีไหน
นู่นพันปี
โอ้
นี่ห้าร้อย
ผมว่าโต๊ะโต๊ะนั้นไม่ถึงแล้วโต๊ะเราน่าจะสูงกว่า
ยังไม่ได้แก้วยกให้โต๊ะ
ตื่นเต้นนะแล้วก็กระเป๋า
นี้นะคะ ตอนนี้เราก็รอ
กระเป๋าสีส้มอุดมสมบูรณ์นะคะ
กระเป๋าใบนี้ที่ เอฟ ซี มอบให้เอาไว้ภาคสนามผมก็ได้ใช้แล้วก็ไม่เอาป้ายออกนะเพื่อบ่งบอกว่าอ่ามันมันของของแพง
ไหนไหนขอดูสิ ขอดูสิขอดูสิ
อยากได้เลย
คือไม่เคยมีกระเป๋าที่แพงขนาดนี้มาก่อน
นี่เท่าไหร่
ตื่นเต้น
แม่คำสายก็อยากได้
แปดร้อยห้าสิบบาท
ถ้าถ้าถูกถูกถ้าถูกอ่าลอตเตอรี่จะซื้อนะคะ
ถ้าแกะป้ายออกมันจะเหลือร้อยเก้าเก้าก็เลยก็เลยไม่แกะ
ไม่แกะเนาะอาโพธิมาให้แม่คำคำหน่อยสิ เออ ก็ถ้าถูกลอตเตอรี่ก็จะได้นะคะ โอ้สีส้มเนาะอุ้ยนุ่มๆเลยอืมสวยมาก
มามามาขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยโอ้โหนี่นะคะ เอฟ ซี ขอให้เราได้ด้วยนะคะ นี่
บายแล้วนะคะ ป้าคำสายก็จับแล้วสงสัยจะได้อยู่หรอก
โอ้นี่ครั้งแรกที่เอาออกงานใช่ไหมคะ
ออกงานครั้งแรกครับผมผมอยากจะพายมานานแล้ว
เป็นงานดีใช่ไหมงานนี้เป็นงานดีใช่ไหม
งานแรกเลยใช่ไหม ที่เรามาให้กำลังใจกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาแวะร้านทานที่ร้านอาหารครัวน้ำพุงนะคะตรงพญาเต่างอย
นายเดี๋ยวจังกึมเดี๋ยวจังกึม
ฮะ
ใช่เหรอ
มีโอ
ใช่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เห็นสุดยอดเลย
เปล่ามันเริ่มออกแล้วไปเดี๋ยวจะชวนไป วันใหม่ก่อน
ไปหลังบ้านกันก็ไอ้เหี้ย
คลิปนี้ตั้งหัวข้อเลยนะว่าครั้งแรกของบ้าน
หลังบ้านบ้านกกอก
เอาแล้วเจ้าเคยเห็นใครมานั่งกินข้าวกับพระเจ้าไหมล่ะ
มีตะไคร้
เอาเหรอโอเคแสดงว่าครั้งแรก
โอ้ยก็ทางเข้าเด้ยังไม่รู้ว่าบ้านค่อยคอกวัวนั่นน่ะ
รู้จักแล้วรู้จักแล้ว
รู้จักแล้วเออคอกวัวนั่นแหละมีตะไคร้เดี๋ยวไปนี่ก็แกงกินว่าแกงตอนเย็น
ตะกิบเหรอ
ก็ไอเหี่ยวมันไปไล่ไก่แล้วมันเห็น
เห็ดอะไรยี่สิบบาท
อันนี้ก็มีเห็ดเห็ดอะไรเห็ดทานก็มันได้เยอะอยู่ เราไปเก็บมานึ่งอัดไว้เนาะ
นี่มันพอซื้อโคตรพอซื้อเลยยี่สิบบาท
นี่นี่
เลย
โอ้ย
เพชรบ่ อืมเอาแบบนี้
สำหรับคลิปนี้ก็
อย่าพูด
ขอบคุณ
อืม
สวัสดีครับ
โอ้ไอ้อูด โอ้ไอ้เอา
รู้แล้วค่ะรู้แล้ว
อืม
ดาจะยิ้มสิ
อ๋อไม่ยิ้มหรอคะ
โอ้ยิ้มก็ฟันหล่อเนี่ย
อ๋อ ไม่ยิ้ม
ฮะเซลเซลผู้สาวไม่ได้เหรอ
ไม่มันเกิดที่สวนยาง
โอ้ย
เขาซื้อ
แซวหน่อยแซวหน่อยนานๆจะได้แซวไม่ได้เจอกันนาน
ใครเนาะนี่
แมงกะบี้คุณนาทีแซวแมงกะบี้
ฮะ
คุณนาทีแซว
ครับผม
ขาวขึ้นเยอะ
ผลไม้สองชนิด เออเอาแมงนาปูมันจะนั่งเนี่ย
เข้ามานี่
ดึงดึงเก้าอี้ออกสิครับท่านแม่เอาเชิญ
อ่า
ที่แท้เขาคือประธานปลอมตัวมาฮะ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมหลังหักไม่หัก
โอ้ไปล้าว ล้าว ไม่ได้ตก
โอ้ยออกกำลังหน่อยเด้อ
ก็ออกประจำครับ
เหรอ
ในห้อง
เหรอโอ้
แม่กับบี้
ไม่น่าไม่น่าหน้าจะเหลือง
วันไหนครับ
วันที่เราไปเอากระท่อม
โอ้ยอีกแล้วอ่ะวันนั้นที่ที่อ่า
อ่า
บินใช่ไหม
อ่า
บินนะบินร่วง
ยังนึกถึงวันนั้นอยู่เลยนะ
แมง
นึกถึงเหรอ
แมง
ครับ
เมื่อคืนนี้ก็ทำงานหนักทั้งคืนนะ
อ่าทำงานหนักเหรอครับ
จ้ากลางคืนชอบทำกลางคืนเลย
เว้ยแต่จุ๊บเกิน
เออหน้าเหลืองหมดแล้ว
อย่าหักผม
อืม
ก็แมงกะบี้ก็รู้สึกว่าไปกรุงเทพก็รู้สึกว่าจะหล่อขึ้นเยอะนะ
นะขาวนะคะ
ธรรมดาครับไม่ค่อยได้ตากแดดเท่าไหร่
นั่นแหละ
ได้อาบน้ำคลอรีนด้วย
อยู่อยู่อยู่แต่แม่น้
แต่ว่าเอ็มเดอร์น่ะ
ำว่าไงบ้าง
ขาวจั่วแล้วก็ทำไมตุ้ยนุ้ยอย่างนั้น
ขาว
อ๋อ
ฮะทำไมตุ้ยนุ้ย
อ่าเขาเรียกว่า
เอ่อ
อยู่ดี
เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ออกกำลังกายเนาะ
ไป ทำ YouTube ตรงที่กรุงเทพกับอยู่กกอกต่างกันยังไง
ต่างครับคือต่างจากความเป็นเมือง แล้วก็จากความเป็นชนบท
โอ้คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ก็คือถ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝาก
แต่ก่อนเราไปสพ
กดกระดิ่งนะคะ